โอ้ยเนาะ หัวกระเซาะกระเซิง ใน คืนวันอังคารแบบนี้ ซึ่งชาวบ้านชาวช่องเขาไปดู EP 1กัน แล้วฉันทำอะไร อยู่บ้าน แล้วก็ กำลังจะมาดู teaser ใช่ไหม เขาเรียกว่า teaser แล้วเราต้องเกริ่นป่ะว่านี่คือ teaser เรื่องอะไร หรือว่าเห็นในชื่อคลิปแล้วก็คือจบโอเค <laughs> พูดชื่อเรื่องหน่อยละกันเนาะ โอเคค่ะ วันนี้เรามาทำ reaction ซีรีส์เรื่องรักใต้บรรทัดนะคะ เป็น Official Trailer ซึ่ง เราอะตามค่ายดูมันดิมาตั้งแต่สมัยนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อใช่ปะแล้วก็ เพิ่งโดนน้องเล็ก gen 3ตกก็คือน้องเจม แต่ว่า น้องไม่ใช่น้องเล็ก gen 3ใช่ปะแต่เป็นรองเพราะว่าตีตีน่าจะเล็กสุดจำไม่ได้ละแต่ว่านั่นแหละ คือ เราคิดอยู่ตั้งแต่ตอนดูรายการละว่า น้องเนี่ยน่าจะไม่เหมาะกับในรุ่นตัวเอง น่าจะต้องแบบว่าเจอคนที่โตกว่า แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเจน1แล้วก็เป็นพี่มาร์กไง ก็แบบ เดี๋ยว มาดูแล้วกัน เราก็ไม่รู้ด้วยนะว่าซีรีส์เรื่องนี้คือ on ช่องทางไหนหรือยังไงอะถ้าเกิดว่าใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วรู้อะช่วยบอกด้วยนะคะว่า ซีรีส์เขามีแผน on ช่องทางไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย หัวฉันก็เซิงปะหัวฉันก็เซิงมากเลยอะ นี่คือไม่รู้เรื่องอะไรเลย เราก็จะมาดูเนี่ย แต่เห็นตั้งแต่ตอนประกาศโปรเจกต์แล้วว่ามีเตอร์ยิมเป็นคู่หลักใช่ปะแล้วก็มีน้องเจม
นั่นใคร
อุ้ยแมว เตอร์ยิมเป็นคู่หลัก
กูว่ามึงไม่เหมาะกับงานนี้ว่ะ
ท่อน้ำแตกว่ะ น้ำท่วมห้องหมดเลย ก็ถ้ามึงทนไม่ได้มึงก็ย้ายออกไป
หัวกระเซิงไปหมด
คุณชาย
นอนก็ไม่ได้นอนอยากไปดูซีรีส์ก่อน
ไม่ได้ลอก
ซีรีส์ก็ไม่ได้ดู
ลำดับต่อไป ขอเสียงปรบมือให้กับแขกรับเชิญขั้นเทพของเรา สือเออเย่นักเขียน มหาเทพ
ผมมาถึงวันนี้ได้
ใครก็ได้ช่วยแมวหนูด้วย
แมวส้ม
แมวหนูติดอยู่บนต้นไม้ค่ะพี่
หนูมันลงมาเองได้นะลูกต้นไม้อะ เอ้า อุ้ย ตกลงมา <laughs> ติวเตอร์รักเหรอ ว้ายติวเตอร์รักจริงๆอ๋อคนละที่ เอาเมื่อกี้ยังใส่สูท น่าจะนึกถึงเหตุการณ์หรือเปล่าวะ
เพราะมีเขา เลยมีเสือเอ้ยเย่ในวันนี้
แกหล่อเกินพ่อหนุ่ม เสือเย่คุณชายน้อย เฮ้ยเมื่อกี้น้องเจม
แต่มันก็ไม่มีทางที่มึงจะไปรู้ความคิดของซือเย่ได้ใช่ปะ
กูยังคิดไม่ออกเลยว่าทำไมกูถึงเขียนพล็อตเดียวกันเป๊ะกับเสือเย่
ตัวละครหลักในผลงานของเขาอะ มันจะมีอะไรที่มัน เหมือนกันอยู่ อย่างกับว่า เขากำลังตามหาใครสักคนมาตลอด
น้องจิ๋วของแม่อะ
กูมีวิธีที่ทำให้มึงได้เคลียร์กับเสือเย่แล้ว
โอ้ยน้องเจม
มึงอะมาเล่นเกมกับกูเถอะนะถือว่าเป็นการละลายพฤติกรรม
เฮ้ยเสียงน้องเจมบรรยายตลอดเลยเนาะ
ขอโทษที่ทำให้คุณลำบากนะ และคัดลอกผลงานนั่นน่ะ กูเจอเขาแล้ว
YX ได้เชิญนักเขียนชายยอดนิยมทั้ง 5 คน มาร่วมใช้นามปากกาในตาพิศวงเพื่อเขียนนิยายวาย
มหาเทพ
กลุ่มในตาพิศวงได้เปิดตัวในวงการนิยายวายอย่างเป็นทางการแล้ว
ลูกเป็นนักเขียนเหรอ เหมือนฉันเลย ลูกเป็นนักเขียนเหรอ อุ้ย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 
พระเอกและนางเอกก็เป็นตัวละครในนิยายเรื่องหนึ่ง
แปลกนัก ทำไมข้าอยากฆ่าเจ้าแต่กระบี่กลับ ทำไมเป็นเจ้า
วายเลย เฮ้ยยิ้มมันน่าร้ายมากเลยอะ
เจ้าทำอะไรน่ะ งั้นบทเสิร์ฟของหลานเจิ้นอะ
ยิ้ม
ผมยกให้คุณเขียนแล้วกัน
หนู น้องชื่ออะไรวะ
ผมกลัวว่าจะทำออกมาได้ไม่ดีอะดิ
คุณชายน้อยที่ผมรู้จัก
คุณชายน้อย
เป็นนักเล่าเรื่องที่เก่งที่สุดในโลกเลย
เอออ๋อ นางเป็นแก๊งนักเขียนเนาะ
แต่เสือเย่เป็นนักเขียนคนหนึ่งที่ผมนับถือเขาหลังเข้ามาทำงานสายนี้ ผมชมแบบจริงใจนะเนี่ย
ถ้าคุณไม่อยากเป็นบกให้ผมก็ไม่ต้องเป็นก็ได้แต่อย่าทำตัวเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายได้ไหม
มีความสุขมากใช่ไหมที่เห็นผมเป็นไอ้โง่
เอา
สนุกมากใช่ไหมที่เรื่องความรู้สึกของผมอะ
เอา
ผมชอบคุณจริงๆผมแค่อยากจะบอก
ผมได้ยินทั้งหมดเลยนะ
ได้ยินว่าเขาชอบกันแล้วเหรอ
ผมอาจจะไม่เหมือนกับคนที่คุณคิด
อบอุ่น
อ๋ออบอุ่น
ผมชอบคุณ
อุ้ยห้า สวย หมายถึงตัวละคร
จำเรื่องราวตอนเด็กไม่ได้ คุณจะเสียใจไหม
อุ้ยจากนิยาย
เขาชื่อจริงจัง
จริงจัง
ถ้างั้นคุณก็มาเขียนเรื่องราวของคุณในชีวิตจริงของผมสิ
โอ้ หุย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 อะไรบ้างเนี่ย
我们被困在彼此眼里。
หุยชอบหน้าจีนอะร้ายว่ะ ชอบอะ โอ้
ข้าหาเจ้าพบแล้ว
หุยน่ารัก เอาจบแล้วเหรอ อ๋อ อุ้ย เป็น trailer 4 นาที 5 นาทีที่แบบ เขา on ช่องไหนนะ on เมื่อไหร่ เราต้องไปหาดูละเฮ้ยแต่ว่าตื่นเต้นว่ะไม่ต้องนอนละคืนนี้ โอ้ เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะไม่รู้จะพูดถึงอะไรก่อนดี เตอร์ยิมเนี่ยเห็นมาตั้งแต่ตอนดูนิ่งเฮียละแล้วก็ พี่เจตคนกลาง ก็ดู รู้สึกว่า เรื่องนี้ดูเป็นมนุษย์ขึ้นเนาะเพราะตอนพี่เจตคนกลางดูแบบการ์ตูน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  เฮ้อก็ดีดีดีหุ้ยชอบยิ้มหน้าไอ้ที่มันเป็นหน้าจีนมากเลยอะที่ใส่ชุดจีนนะแบบ โห หน้าร้ายมากรู้สึกว่า คิดมาตั้งนานแล้วว่า ยิมมันน่าจะลองแบบว่า มีบทที่เล่นดูแบบแต่งหน้าร้ายๆอย่างนี้ดูเพราะรู้สึกว่าน้องอะหน้าให้น้องเป็นหน้าเต้าหู้ใช่ป่ะแต่เป็นหน้าเต้าหู้ที่แบบ มันร้ายได้อะหน้าดูร้ายๆได้ ดีดีดีแล้วก็ น้องเจมมูของมะหมี่โอ้ยตายแล้ว ก็คือกะมาดูเรื่องนี้เพราะว่าน้องเจม เห็นมาตั้งแต่จริงๆเห็นมาตั้งแต่ดื้อเฮียแล้วแหละที่เป็นน้องของณัฐสิทธิ์ใช่ปะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเจมอะ มีความคล้ายน้องนัทมากคือเราอะเป็นมัมหมี่ของนูนิวกับนัทใช่ปะแล้ว มันมีรูปเบื้องหลังอันนึงอะที่น่าจะถ่ายลงหนังหรืออะไรเราไปเห็น story อะแล้วแบบว่าตอนแรกเราคิดว่านัทเราแบบเฮ้ยนัทกับพี่แม็กเหรอวะเอ้ยพี่แม็ก พี่มาร์ค นัทกับพี่มาร์คเหรอวะแต่พอรูปแบบว่ามันหายเบลอแล้วแบบอ๋อเฮ้ยเจมเออว่ะหน้าคล้ายกันมากเลยอะไรเงี้ย แล้วก็เด็กสองคนนี้ ฝากลูกหมีด้วยนะคะฝากน้องเจมด้วยแล้วก็แฟนคลับเตอร์ยิมหรือว่าแฟนคลับใหม่ของ พี่มาร์คน้องเจมหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าใครผ่านมาเห็นคลิปเนี้ยบอกได้นะว่าเอ้ยเขามีช่องทางการ on หรือยังเขา on ที่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบเผื่อหาดูเพราะว่า ฉันโดนน้องเจมตกตั้งแต่อยู่ในบ้านไอ้นี่แล้วเว้ยที่เขาส่องเด็กดูมันดีอะแล้วแบบไอ้น้องเอียมอะน่ารักมากเลยอะ น่ารักน่ารักดีดีดี แต่เขาบอกว่าเรื่องนี้เป็น rom-com ใช่ปะ rom-com ก็น่าจะหวานๆเนาะ ช่วงนี้ซีรีส์แบบว่า ช่วงนี้อยากดูแต่ซีรีส์หวานๆเพราะว่าชีวิตมันเครียดพอแล้วอะอยากจะแบบว่ากรี๊ด ให้สนั่น แล้วก็ไหนๆช่วงนี้มันว่างด้วยใช่ไหมก็เลยคิดว่า อยากจะลองทำ reaction เก็บเอาไว้ดู เพราะว่ายังมีเวลาไงถ้าไม่มีเวลาแล้วก็อาจจะไม่ได้มาทำแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบเอ้ยช่วงเนี้ยว่างๆจังหวะเหมาะ อาจจะลองทำ reaction ดูแต่ไม่รู้นะว่าจะได้ทำ reaction เรื่องนี้ไหมเขาจะให้หรือเปล่า แต่มีแผนว่าจะลง reaction ในช่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องไหน ก็เดี๋ยวบอกอีกทีนึงแล้วก็ เป็นของเรื่องที่รีเมคมาจากญี่ปุ่น <laughs> เรื่องนี้ก็คือเอามาจากจีนเหมือนกันใช่ปะ ช่วงนี้ไทยเราทำซีรีส์แบบว่า ซื้อลิขสิทธิ์มาจากเมืองนอกเยอะเหมือนกันเนาะ รู้เรื่องคร่าวๆอยู่ว่าเด็กแก๊งเนี้ยเป็นนักเขียนใช่ปะแล้วก็เหมือนเตอร์ยิมน่าจะ เขียนพล็อตเดียวกันคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถูกกล่าวหาหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้บอกว่านิยายโดนลิขสิทธิ์อะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆมันสำคัญนะการเป็นนักเขียนแล้วก็โดนเรื่องลิขสิทธิ์อะไรเงี้ย น่าสนใจคิดว่าน่าสนใจก็จะรอดู ฝากแบบว่า ผลงานแรกของน้องเจมด้วยนะคะ มี partner เป็น พี่ใหญ่กับ น้องเล็ก gen 3เอ้ย น้องเล็กอีฟว่าตอนแรกฉันคิดว่าตีตีกับเจมอายุเท่ากันเว้ยแต่ว่าโอเคตีตีอายุน้อยกว่าไม่เป็นไรฉันก็เรียกเหมารวมไปเลยว่าเป็นแก๊งมักเน่จบ ฝากด้วยนะคะทุกคนน้องเจมน่ารักมากแล้วก็ เห็นอยู่ว่าวันนี้เขาไปดู EP 1กันใช่ปะซึ่ง ตอนนี้เวลา 3 ทุ่มกว่า ฉันยังไม่รู้เลยว่าเขาออนช่องไหนช่องทางไหนถ้าเกิดว่าใครรู้จริงๆฝากแบบว่าคอมเมนต์บอกด้วยนะคะอยากดูด้วย <laughs> อยากดูด้วยเดี๋ยวไปหาดูก่อนว่าเขาออนช่องทางไหนแล้วเจอกันถ้าเกิดว่าเรียกได้ <laughs> ไปแล้วหัวกระเซิงฉันจะนอนละ